สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักการเกษตร วันนี้ผมสมภาคชูโชติมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมิสเตอร์เวิลด์แพลนท์เดินทางมายังจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อจะมาดูว่าพี่น้องใช้คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์คาโตซานในการปลูกมะละกอได้ผลอย่างไรนั้น วันนี้ติดตามกันมาครับ
วันนี้ผมจะพาท่านมาดูต้นต้นกำเนิดของความแซ่บ
อืม
ที่มันเริ่มต้นจากภาคอีสาน
ครับ
และตอนนี้ผมพาอาจารย์มาอยู่กับเจ้าของสวน
ครับ
นะครับพี่โอครับผมครับ
สวัสดีครับพี่โอครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
พี่โอครับ พี่โอเนี่ยมีชื่อจริงนามสกุลจริงสถานที่อยู่ที่ไหนครับ
ธีรวัฒน์สาลีที
ครับ
บ้านสำเบงตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อครับผม นี่คือพี่โอนะครับ ผู้ปลูกมะละกอ แล้วมะละกอเนี่ยที่พี่ปลูกเนี่ยมันกี่ไร่กันครับ
ประมาณห้าไร่ครับประมาณ
ห้าไร่กี่พันต้นครับ
ประมาณสองพันครับ
สองพันต้น
สองพันต้น
แล้วเป็นสายพันธุ์อะไรครับ
เป็นพันธุ์พื้นบ้านครับ
อ๋อพันธุ์พื้นบ้านศรีสะเกษ
ครับครับ
ซึ่งเหมาะแก่การทำส้มตำ
ครับ
ลักษณะของเนื้อมันเป็นไงครับ เนื้อของพันธุ์พื้นบ้านเนี่ย
ก็เนื้อกรอบนี่ครับ
เนื้อกรอบลูกหนึ่งเนี่ยน้ำหนักกี่กิโลเวลาเราส่งขายครับ
ประมาณกิโลครึ่ง
นี่เป็นการปลูกมะละกอครั้งแรกของพี่โอหรือเปล่า
ครับผม
ครั้งแรกเลย
ครับ
นี่ปลูกมากี่เดือนแล้วครับ
ประมาณเก้าเดือนครับ
เก้าเดือนแล้ว มันห่างกันต้นละเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองเมตรครับสองเมตร
อ๋อสองเมตรคูณสองเมตรนะครับ
ครับ
พี่โอไปได้ความรู้ด้านนี้มาจากไหนครับในการปลูกมะละกอ
ก็ตามหมู่บ้านพากันปลูกแบบนี้แบบนี้ครับ
อ๋อหมู่บ้านเราปลูกกันแบบนี้
ครับ
แล้วก็ได้ผลผลิตดี
ครับ
ถูกไหมครับหลังจากปลูกลงดินไปแล้วเนี่ยมันกี่เดือนกันครับถึงจะเริ่มเก็บผลผลิตครั้งแรก
ประมาณหกถึงเจ็ดเดือนครับ
หกเจ็ดเดือน
ครับ
เก็บครั้งแรกอะที่เก็บไปนะได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
ได้แปดสิบถุงครับ
แปดสิบถุงนี่มันกี่กี่กิโลกันครับ
ครับ แปดแปดร้อยครับ
แปดร้อยกิโล
ครับ
ครั้งแรกนะครับ
ครับ
พี่โอปลูกครั้งแรก ในการปลูกมะละกอ
ครับ
แล้วรู้จักคู่หูเนี่ย ครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ
เพื่อนเพื่อนบอกครับเพื่อนปลูกแล้ว มาบอกให้ว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีครับ
พอเราปลูกไปกี่เดือนแล้วก็พอมาบอก
ปลูกประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนเขามาบอก
ครับ
เราเราเรารู้สึกยังไงจากการใช้
ก็อยากอยากลองครับอยากลองเอามาฉีดครับ
นะ
ฉีดฉีดดอกครับฉีดตามดอก
ใบเบยพ่นไหม
พ่นเหมือนกันครับ
พ่นใบด้วย
ครับ
อัตราส่วนยังไงครับในที่ห้าห้าไร่สองพันต้นเนี่ย
ใช้ถังพ่น ถังยี่สิบลิตร ไปหนึ่งช้อนครับ
หนึ่งช้อน
ครับ
แล้วก็ตัวไคโตซานนะครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะครับ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับครับ
พ่นถี่ห่างยังไงครับตั้งแต่เริ่มปลูกมา
สิบบันครับสิบบันต่อครั้ง
สิบวันครั้ง
ครับ
ทุกตลอดมาจนเก็บเกี่ยวเลย
ครับ
ถูกไหมครับโรคมะละกอพื้นบ้านของศรีสะเกษเนี่ย มันมีโรคอะไรบ้างครับ
โรคโคนเน่าครับรากรากมันเน่าครับราก
รากเน่าเป็นน้ำเยิ้มๆอย่างนี้เหรอครับ
ครับ ครับ
มีบ้างไหมครับมีสักต้นสองต้นไหมในแปลงของเรา
น้อยครับน้อย มีมีไม่มากครับตอนนี้ครับ
ไม่มาก ครับเห็นผลครั้งแรกจากการฉีดคืออะไรครับ
ดอกไม่ร่วงครับ
พอดอกไม่ร่วงแล้วอันที่สองที่พบเห็นคืออะไร
มันติดลูกครับ
มันติดลูก
ครับ
ทุกลูกนี่ไม่มีร่วงเลย
ครับ
เราเก็บครั้งแรกเมื่อตอนหกเดือนใช่ไหมครับ
ครับผม
มะละกอเนี่ยเราจะเก็บกี่วันครั้ง
สิบห้าวันครับ
สิบห้าวันครั้ง
ประมาณสิบห้าวันครับ ครับผม
อายุไขของมะละกอเขากี่เดือนกี่ปีกันครับ
ประมาณปีกว่าๆสามครั้งครับ
เก็บมากี่ครั้งแล้วครับ เก็บมาสามครั้ง
ครับผม
รวมผลผลิตที่หลังจากใช้คู่หูเนี่ยสามครั้งเนี่ยรวมกันได้กี่กิโลครับ
ได้ประมาณสิบตันครับ
สามครั้งรวมแล้วได้สิบตัน
โอ้โห สิบตัน
ครับ
ที่ตลาดเขาพอเขาซื้อเนี่ยเขา เขาบอกไหมว่ามะละกอเราเป็นยังไง
บอกว่าลูกสวยครับ
ลูกสวย
ครับน้ำหนักดีครับ
เราหนึ่งลูกเนี่ยที่ส่งตลาดเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ประมาณโลกว่าๆครับ
โลกว่าๆ
ครับ
ถือเป็นที่ตลาดต้องการ
ครับผม
พี่โอครับผมขออนุญาตถามพี่โอแบบเมื่อก่อน นะครับตอนที่พี่โอปลูกมะละกอครั้งแรกเนี่ยพี่โอก็ใช้ปุ๋ยทางดินด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ปุ๋ยทางดินเนี่ยมันส่วนใหญ่เขาใช้เป็นสูตรอะไรครับ
สุดเสมอครับ
สูตรเสมอนะครับ
ครับผม
และพี่โอใช้ทั้งหมดเนี่ยห้าไร่เนี่ยกี่กระสอบครับ
ประมาณห้าถึงหกสอบครับ
ห้าถึงหกกระสอบตีซะหกกระสอบไปแล้วกัน
ครับ ครับ
หกกระสอบห้าไร่นะครับแล้วหลังจากมาเจอคู่หูเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยทางดินไปกี่กระสอบครับในห้าไร่
ตอนนี้สี่กระสอบครับ
ตอนที่สี่กระสอบ
ครับ
สี่กระสอบกับคู่หูแล้วก็มีพวกฮอร์โมนอะไรไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้เลย
ครับ
คู่หูล้วนๆ
ครับครับผม
อ๋อ ขนาดนี้มั่นใจขนาดไหนครับในการที่ใช้คู่หู
ครับมั่นใจครับ
จะเก็บครั้งต่อไป
ครับผม
คาดว่าผลผลิตเราจะเพิ่มขึ้นไหมครับ
ดูแล้วน่าจะเพิ่มขึ้นครับ
น่าจะเพิ่มขึ้นนะเราจะเก็บได้สักกี่ตันครับคาดการณ์
คาดการณ์ว่าประมาณ แปดตันครับ ครั้งต่อไป
ครั้งต่อไปแปดตัน
ครับครับผม
ไอ้นั่นสามครั้งรวมกันได้สิบตัน
ครับผม
นี่ครั้งต่อไปแปดตันดังนั้นพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ก็คงจะได้รับความรู้นะครับในการดูแลแล้วก็ปลูกมะละกอเพื่อการค้าในการทำส้มตำให้กับพี่น้องทั่วประเทศพี่โอครับอยากให้พี่โอได้บอกความมั่นใจ กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะละกอพันธุ์พื้นเมืองโดยเฉพาะ พื้นเมืองแบบศรีสะเกษของเราและก็พื้นเมืองอื่นๆตลอดจนสายพันธุ์อื่นๆคู่หูไปช่วยเขาได้อย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ครับผม ก็มันช่วยให้การเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นครับ ลูกสวยติดดอกดีครับผม
พอลูกสวยติดดอกดีครบถ้วนนะครับ
ครับผม
ย้ำกี่ครั้งก็ต้องเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายครับผู้ที่รักอาชีพการเกษตรโดยเฉพาะมะละกอ วันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆจากพี่โอได้บอกกล่าวให้กับพี่น้องทั่วประเทศว่ามะละกอนั้นท่านดูแลง่ายๆโดยเฉพาะการใช้คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานแล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิตติดดอกน้ำหนักดีนะครับตลาดต้องการถือว่าเป็นประโยชน์จริงๆครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่โอเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณครับผมและพี่น้องที่เคารพครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและผู้จัดการภาคอีสานจะเดินทางไปเพื่อดูแล พี่น้องที่ผลิตผลผลิตให้ทรงคุณค่าและเก็บได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินล้านและที่สำคัญครับใช้แล้วดี เหมือนพี่โอใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ด้วยพี่โอครับวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณอีกครั้งขอให้พี่น้องทุกคนครับติดตามคลิปต่างๆของ Worldplant Worldplant กระสานคู่มหัศจรรย์ต่อไปว่าจะไปที่ไหนเพื่อไปช่วยให้พี่น้องมีความสุขในการทำเกษตรแบบยั่งยืนครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พันธุ์ที่เราเห็นเนี่ยคือในสวนพี่มีสองสายพันธุ์
ครับผม
นะครับพันธุ์ลูกสั้นนะ
ครับผม
พันธุ์ลูกสั้นนี่มันเป็นยังไงครับ
มันจะกรอบกว่าครับ
จะกรอบกว่า
ครับผม
กรอบกว่าพันธุ์ลูกยาว
ครับผม
แล้วนี่ลูกที่เก็บส่งตลาดคือลูกไหนครับลูกนี้อย่างนี้เลย
เก็บทั้งสองครับผมอ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้
อันนี้ลูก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 สั้นจะประมาณนี้เก็บส่งตลาดพอเก็บส่งตลาดนี่นี่น้ำหนักประมาณ
ครับผม ครับ ประมาณกิโลครับ
กิโลหนึ่งนะครับโอ้นี่คือพันธุ์ลูกสั้นเป็นพันธุ์พื้นเมืองพี่เขาปลูกสองสายพันธุ์เดี๋ยวไปดูอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ครับผม
พันธุ์ลูกยาวนะครับที่เก็บส่งตลาด
ครับผม
พี่โอครับนี่คือลูกของพันธุ์ลูกยาว
ครับผม
เป็นพันธุ์พื้นเมืองศรีสะเกษเหมือนกันนี่คือลูกที่เราจะเก็บส่งตลาด
ครับผม
นี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ประมาณกิโลกว่าๆครับผม
กิโลกว่าๆก็ถือว่าเก็บได้เลย
ครับผม
ตลาดนิยมลูกไหนมากกว่ากันระหว่างลูกป้อมกับลูกยาว
ลูกยาวครับผม
ลูกยาวเหตุผลเพราะว่าอะไรนะครับ
เพราะว่าราคามันจะแพงกว่า
อ๋อลูกยาวแพงกว่า
ครับผม
ทั้งๆที่กรอบน้อยกว่าแต่ราคาแพงกว่า
ครับผม
เพราะว่ามันมันมันยังไงครับพี่โอมในการบรรจุ
ปอกมันปอกง่ายครับ
ปอกง่าย
ครับผม
เห็นพี่โอบอกว่าเวลาใส่ถุงแล้วมันจะใส่ได้ง่ายกว่ากัน
ครับผม
อ๋อ อย่างเนี้ย กิโลเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้กิโล ละสามบาทครับ
สามบาทนะครับ
ครับ
ปอกง่ายแล้วก็เก็บใส่ถุงง่าย
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าลูกละกิโลกว่าๆเป็นที่นิยมของตลาด
ครับ ครับผม
อ๋อครับผม